นี่
สดีทีเนาะ
ติง
กี่บาท
สั่งโอยโม
ร้อยหนึ่ง
ลองเบิกมือสันก็ได้เจตาอันนี้โอ้ตะเน่งให้ตะเน่งติด
อยากรู้ไง โอ้มันตั้งสปายน้ำปลาเลยนะ น้ำปลาบะติงนะติงติง
โอ้เคยแต่ซีอิ๊วขาวสูตร
อันนี้สั่งซื้อจาก ไอ้ไลฟ์สดด้วย
เออไลฟ์สด เออว่าครบของครบไหมอ่ะ ว่าดูดีไหม
อะไรคืออะไรไม่รู้ คืออะไรเยอะๆเลย มีสองสามชิ้นนู่นหน่อยดูดิ คืออะไร โคตรเยอะเลย
หลายชิ้นเลย กันกระแทก
อืมกันกระแทกกี
จานคืออะไรนี้ โอ้โหอันนี้ สั่งซื้อใคร
สั่งซื้อออนไลน์ฮ่อ
นั่นแหละของของใครชื่อใคร
โอ้ ชื่อใครไม่รู้จักหรอกเป็นภาษาอังกฤษ
สมันตพีดีพาย
เต
คืออะไร บ้านเลยคลานเนี่ยมีอะไรมั่งบอกมา
มีอะไรมา
<laughs> มีแต่ความลับถามปรับเอ็นอันไตเลย
แต่ค่ะ กันมือเต่าก็เบิกเต่ากัดจานกัดឆ្នាំងเนาะ
พี่น้าให้โอนนั้น
เออนั่นแหละ
ใส่เป็นกระเบื้องกันกระแทก
นึกมือมือนี่
อันนี้คืออะไร
คงเป็นกระเบื้องเขาเรียกว่ากระเบื้องเซรามิก
อืม
นี่นะ
เออโอ้ยจะน่าหอย
เป็นรูปแบบนี้เลยเหรอ
เบิกจีเจีย
อันนี้ติงมือโชว์หรือว่าติงมือ
ตุ้มอยกดสิเอ่อเปลี่ยนไทยคลิปถ้าโอยดะ
ตู้แบบนี้
ตุยนปีกเป็นโอยเวีย
อืมใหญ่แต่ใหญ่
ผมแต่อันนี้ใส่แบบคง แกะเลย
แกะเลยก็ได้ จะไว้ทำไมในลังแล้วใครอันนี้เนาะ
ตะปูตะปูโอ้ย
เลยถูกเองด้วยเบิก
เละเบ้จ้ะ
ฮะโอ้ตะเลียเบกก็เบกเนาะ <laughs> ที่คมซีนหมดเลยยังละอ๋อ
เห็นดะซีนี่
ว้าวเห็นดะซีเนี่ยว้าวนี่ชิ้นแรกนะคะ ก็ไม่ดัดังกรมเกิด
ต่อไป
ปงไป นี่คืออะไร
จานดึกเนี่ยเตินใช่ไหม
จานตั้งอ้าว
อืมสมาร์ทสไปซ์สไปจาน ปาติโถเอ
เอ้
ย
อก็ถ้าดารุจานมันซีเนาะเนี่ยก็เลย
เหรอ
ซีหนามาก
คอมดัก
เขาเขากันกระแทกไงกลัวมันอันเนี้ย
เคอรี่ขาดทุนขาดนั้นนี่
อันนี้มันเคอรี่แต่อันนี้พงกีเตอร์
แล้วอย่าไปส่งมา
ว้าว
ชื่อเคอรี่ โอเค
ลายสวยแต่
อืมนี่เอาไว้ให้ตะเกากินมาม่า
มาม่าเนี่ย
อืมมาม่าก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ส่ง
อันนี้
เจริญนะวะ
จานวะ
จานขนาด
โอ้ เจริญเนาะเยอะเลย
อืม
นี่นะครับ
นี่สวยไหมคะสวยไหมคะลายเจกัน
จานนี้เมียสเดตจานหมอใครแต่
คลายคลิปเบรก
สีเคลียเคลียนี่
โอ้ย
สวยมาก
อันนี้เราเคยเคลียร์ไป
เอ๊ะเองก็มันอ้อยโก้หน่อย โอ้เรียกถูกคุณเองก็เก่งมากเลย
อืม เรียกเลยเจ๊ อันนี้น่าจะเป็นจานแบน
เอออันนี้เป็นจานเป็น ลายมือเคียนอง ลายเจกัน
อืม
เจริญเนาะ มันรอดแล้ว
นี่
ดูดีแหละ
ไหนดูนี่นะคะนี่ลายนี่ นี่
เคยมาเป็นประเทศนั้น
เด้งเท็ดออก
รอแล้ว
อ้าวอ้าว คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะมารีวิวจานค่ะที่สั่งซื้อทางออนไลน์ สวัสดีครับ